สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกษัตริย์แห่งสยามผู้ยิ่งใหญ่มหาราชผู้เกรียงไกรแห่งอุตสาคณีบัดนี้พระวิรกรรมอันหารกล้าของพระองค์กำลังจะถูกถ่ายทอดเป็นมหากาพย์ภาพยนตร์เรื่องยิ่งใหญ่แห่งยุคตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผลงานภาพยนตร์โดยม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคน เริ่มเข้ามาทํางานร่วมกับท่านมุ้ยเนี่ยนะฮะในตอนแรกๆเลยก็ด้วยการเชิญชวนของครูแอลนะครับคือในเรื่องนี้เนี่ยนะฮะคุณสมบัติสําคัญของสมเด็จพระเรสุวรรเนี่ยมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับผมขอพูดในเรื่องของความรู้ความสามารถก่ความรู้ความสามารถของสมเด็จพระเรสุวรรเนี่ยจะแตกต่างจากบุกคคลทั่วไปเพราะท่านเนี่ยมีความรู้ ทั้งในส่วนของไทยและที่สําคัญในส่วนของหมอนและม่านะฮะซึ่งท่านเรียนมากับมหาเทรอย่างเชี่ยวชาญแล้วยังได้คําแนะนําสั่งสอนจากบุเรนองด้วยนะฮะด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงทําให้ต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยจึงมีความสามารถที่จะรบและเอาชัยหมอนม่าได้เนื่องจากว่าพระองค์นั้นเนี่ยมีพื้นฐานความรู้ความชํานาญการฝึกฝนมาก่อนพ่ออยู่หัวบบเยงนองให้ข้ามาพบกับพระคุณท่าน ด้วยเรื่องอันใดพระองค์มอบให้ข้าเป็นผู้ฝึกศิลปะวิทยาการให้แก่พระองค์มหาบาพิตรเพลานีเสมือราชสีกลางหูงสุนัขในรอบข้างล้วนเป็นปัจจามิตรจำต้องพึงระวังพระองค์ที่จงนาพระองค์จำต้องฝึกกระบวนยุทธให้เหนือขุนทหารทุกตัวคนนี่เป็นพระบรมราชโองการมหาบาพิตรบาเยงนออันดับสองนั้นเนี่ย คือเป็นบุคคลที่มีความกล้าหาญเด็ดเดียวนะฮะคือกล้าตัดสินใจรู้ว่าเมื่อไหร่จะทําอะไรยังไงนะฮะยอมบุกนําหน้าทหารนะฮะเมื่อจะต้องเข้าสู่สมรภูมิศึกนะ,ะซึ่งหลักฐานพมา่าอันนี้เป็นตามความจริงเลยบอกว่าก็ไม่มีใครที่จะกล้าหาญนะฮะในลนักษณะนี้พ่อองควรจะหลบให้พ้นวิถีกระสุนปืนใหญ่พระพุธเจ้าค่ะจะปลอดพยันตรายกว่า 3นะฮะเป็นบุคคลที่อันนี้มีความสำคัญกว่าความรู้คือเป็นคนที่เป็นที่รักของข้าทหารเพราะว่าท่านยอมทุ่มเทอุทิศชีวิตนะฮะให้กับทหารของท่านได้นะฮะผมคิดว่าคุณคุณสมบัติ3ประการหลักนี้เนี่ยเป็นคุณสมบัติที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของความเป็นจอมทัพของสมเด็จพระเลสสุนในเรื่องนี้ ถ้าจะทิ้งพระราชมนม์ูคขุนศึกคู่กายที่เคยตราชีพเสียงไพช่วยข้ามาหลายมือหลายราวหาได้ไหมถ้าทิ้งสายขุนถ้ายาจะแบกข้าเป็นพ่ออยู่ัวอยู่ได้อย่างไรคือภาษาเนี่ยนะครับมันสัมพันธ์กับว่าเรานั้นเนี่ยได้สัมผัสหลักฐานประเภทไหนเราได้อ่านหลักฐานประเภทไหนหรือเราพยายามไปใช้ข้อมูลหลักฐานประเภทไหนเอาเข้ามานะตัว ภาษานนเนี่ยมันมาจากภาษาพระราชาพงศาวดารตัวหนึ่งเพราะว่ามันมีบทเจรจาอยู่ในนั้นเสร็จแล้วเราก็เอามาปรับเอามาปรุงเอามาแก้ข้าขอสาบานต่อพระราชนาจัยและเทวดาฟ้าดินว่าอาวะยงน้องก็ยอดินนรธาจะขอชุบเรียงพระองค์ดำประดุจบุตรของข้าเองจะมีให้ต้องพยันตรายพ้องผ่านหากวันใดข้าผิดคำสาบานแล้วไซขอให้ได้มีอันเป็นไปเถิด ผมคิดว่าในแต่ละภาคเนี่ยนะฮะจะมีจุดเด่นต่างกันอย่างนี้นะฮะในจุดเด่นในภาคแรกเนี่ยนะฮะเป็นการชี้ให้เห็นว่าเอกราชเนี่ยมันเสียอย่างไรสภาพของการเสียเอกราชเนี่ยเป็นอย่างไรนะรมันสร้างความเจ็บปวดมันสร้างความเดือดร้อนมันสร้างอารมณ์ความรู้สึกทานองไหนเจ้าคงสุวรรณศิ์ที่ราจุางสุาาพรรณภุม จะสูญเชื้อสิ้นชาติลองไปพร้อมกับลงป่าของข้าข้ามิเห็นคุณอันใดที่เราชาวสยามจะมาระแวงแก่งแย่งชิงดีกันเองราชวงศ์ใดจะรั้งแผ่นดินก็หาสำคัญไม่ขอเพียงให้สยามได้ปกครองสยามตอนที่สองจุดเด่นของมันเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องของการประกาศเอกราช เพื่อทําให้ถึงว่ามีเงื่อนไขเวลาพร้อมแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็มีภาวะการที่เอื้อต่อการประกาศเอกราได้เพราะนั <rebirth remained. S 2> ้นจุดเด่นของตอนสองเนี่ยคือการดําเนินเรื่องไปสู่จุดสูงสุดของเรื่องคือการประกาศเอกราชด้วยพระเจ้าหงสาวดีมิได้ตั้งอยู่โดยครองสุจริตมิตรภาพคติยาประเพณีประพฤติผ่านทุจริตคิดจะทำพยันตรายแก่เรา แต่นี้ไปเบื้องหน้ากรุงพระมานครศรีอโยธยากับเมืองหมสาวดีข้าจักกันแต่วันนี้ไปตราบเท่ากระเบาวสานส่วนตอนที่สามเนี่ยนะครเป็นการแผ่พระบารมีแสดงพระบารมีอันยิ่งใหญ่นะซึ่งไม่เพียงแต่ประกาศเอกราชนั้นแต่ยังประกาศชายัยให้เห็นว่ามีชัยเหนือ ฝ่ายตรงข้ามได้ผมคิดว่านี่คือสาระหละักนะฮะที่อยู่ใน3ตอนนี้ถ้าเราดูให้ดีเพราะฉะนั้นตอนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสงครามมากนะักตอนสองสงครามเริ่มมีมากขึ้นเริ่มโดดเด่นขึ้นแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นมันนําไปสู่นะฮะจุดข,ของการประกาศเอกรากและตอน3เป็นเรื่องที่ต้องว่าด้วยสงครามโดยตรงเพราะเป็นเรื่องของการประกาศชัยและที่สําคัญที่สุด เอกราชซึ่งได้มาอย่างยากเย็นนั้นการรักษาซึ่งเอกราชเป็นเรื่องยากกว่าจากตัวอักษรในเอกสารบันทึกทางประวัติศาสตร์พนวกเข้ากับหลักฐานทางโบราณคดีและเติมเต็มด้วยจินตนาการแห่งงานสร้างภาพยนตร์กำลังจะบรรดานให้อาณาจากักรอโยธยาศรีรามเทพนคร และอาณาจักรโมงสวดีเมื่อ400กว่าปีก่อนกลับมามีชีวิตใหม่มีมิติที่ครบถ้วนรอบด้านอีกครั้งอย่างน่าอาจจัศจรรย์ ความยิ่งใหญ่ของฉากภายนอกต่างๆแล้วรายละเอียดต่างๆของฉากภายในก็เป็นสิ่งที่สําคัญมีการสร้างอุปกรณ์ประกอบฉากจํานวนมากมายอย่างพิถีพิถันทั้งเครื่องใช้ไม้สอยศิลปะวัตถขุของตกแต่งและลวดลายประดับประดาฉากที่กล่าวได้ว่าปรนณีตสวยงามอลังการที่สุดและเป็นหัวใจของงานสร้างฉากฝั่งพมา่านั่นก็คือฉากพระตำหนักของพระเจ้าบุเรงนองมีการตกแต่งฉากด้วยลวดลายแกะสลักไม้ เป็นงานศิลปะที่วิจิตพิสดารและลงลักปิดทองทั้งหลังซึ่งได้ข้อมูลรูปแบบการตกแต่งมาจากพระตำหนักชแวนางดองในประเทศสาภาพพมา่าอันนี้เป็นห้องเราถือว่าเป็นห้องตำหนักของผู้เรงนองนะฮะซึ่งอยู่ในเขตพระบรมมหาราชวังของพม่านะฮะก็คือของซาวดีในสไตก่อนแล,แล้วก็ในตอนนั้นก็คือว่ายุคข,ของ กุเรงนองเนี่ยถือเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของพม่าเป็นกษัตริย์ที่เขาเรียกกันว่าผู้ชนะสิทธิ์ซึ่งใครๆก็ก่อ่ข้างจะรู้เราก็เลยสร้างฉากนี้ขึ้นมาจําลองเป็นตำหนักกุเรงนองขึ้นมาเพราะเัาจะมีฉากสําคัญสําคัญหลายตอนในในภาพ,พยนตร์เรื่องนี้ก็ใช้เวลาตั้งแต่เริ่มต้นดีไซน์จนกระทั่งทำมีประมาณ3เดือน าสาเดือนตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ค่อยๆร่างขึ้นมาตั้งแต่เป็นโครงสร้างขึ้นมานะฮะจนกระทั่งแบบประดับประดาอะไรแล้วก็ยังเก็บรายละเอียดต่างๆรวมทั้ง,ต,งต้องสร้างเขาเรียกว่าอุปกรณ์ประกอบฉากขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะให้มันเข้ากับฉากโดยรวมเท่าที่เราเห็นมานะฮะในในส่วนที่พระจองจำลองของเขาก็แล้วแต่คือพมา่าในจะทําอะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับ พระหรือเจ้านายเนี่ยเป็นทองเลยเป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นทองเนี่ยด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นประเทศที่ที่ร่ำรวยทองใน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 สมัยก่อนมากเนี่ยเขาจะทําทุกอย่างเนี่ยให้ดูเป็นทองคําเลยเป็นเมืองของแบบโกลเด้นซิตี้เรถือเราก็ต้องทําให้เขาดูสมเกียรติถึงความยิ่งใหญ่ของเขาเนี่ยเราก็ไปดูพระราชวังหลายแห่งที่ที่เขายังหลงเหลืออยู่อนยะ่างพระราชวังบันเดล ผมก็พยายามที่จะเอาความงามของเขาทั้งหมดเนี่ยมารวบรวมแล้วก็พยายามที่จะทําให้ศิลปะของพม่าซึ่งซึ่งน่าจะอยู่ในในในของตองอูเนี่ยให้ใกล้เคียงที่สุดนี่คือคือในความคิดของผมเองเนี่ยผมคิดว่าตอนทําสุรโยไทยเนี่ยอย่างขอพระหรือว่าสันเพชสประเนี่ยมันดูแล้วคนที่ได้เห็นก็จะรู้สึกว่าดูว่า เราฉากของเราเนี่ยระดวงเราเนี่ยทอพมะลุงเราเนี่ยยิ่งใหญ่มากอะไรแงนี้แต่ว่าคราวนี้ผมถือว่าผมก็อยากอันนี้ให้เป็นสร้างความตื่นตาสื่นใจให้กับคนที่ได้มาเห็นเพื่อเพื่อจะได้ให้ให้ให้ดูให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหพม่ายามที่เขารุ่งเรืองเนี่ยเขาเนี่ยศิลปะความงดงามของเขานี่พิจิตพิสดารแค่ไหน อยากที่สุดเนี่ยนะฮะที่จะให้นักเรียนนะฮะนิสิตนักศึกษาเนี่ยไม่ใช่ไปชมเพื่อเชื่อภาพยนตร์เรื่องนี้แต่ไปชมเพื่อเห็นกระบวนการอันประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยมันถูกแปลงเปลี่ยนนะฮะและปรุงแต่งขึ้นเป็นภาพยนตร์มันมีสิ่งที่รับผลปนกันระหว่างสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงแฟกต์และสิ่งที่เป็นจินตนาการแต่เอามาสอดประสานกันได้อย่างลงตัวนั่นก็คือฟิกชัน โอกาสอย่างนี้ที่จะหาดูของอย่างนี้ที่เป็นของเราได้เนี่ยนะผมคิดว่าออนานทีปีหนจริงจริง,รงถึงจะมีนะฮะแล้วก็เรื่องนี้ก็ยิ่งใหญ่กว่าสุริโยไทยมากนะฮะหลังเรื่องนี้ได้ดูและแล้เห็นได้เห็นความยากลำบากของบรรพบุรุษข,ของเราของพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยทำให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นผมเชื่ออย่างนั้นแล้วก็ผมอยากจะบอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็นทหารเอกของพระมหากษัตริย์ของเราได้ทุกคนสามารถเป็นได้ เพียงแต่ว่าเราเราสามัคคีกันแล้วก็ทําทุกอย่างได้เพื่อได้เพื่อในหลวงของเราทําทุกอย่างได้เพื่อพระราชินีของเราเนี่ยผมว่าแผ่นดินของเราเนี่ยจะมีจะมีความสุขแล้วก็มีความสามัคคีมากขึ้นครับคือความยิ่งใหญ่ของหนังเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่เราใช้ช้างร้อยตัวคนอีก500เงินอีกเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยฮอลีวูดเขาก็มีเงินเขาก็ทําได้ใครถ้าเมีเงินเขาก็ทําได้ แต่ความยิ่งใหญ่จริงๆแล้วมันอยู่ที่เรื่องที่ที่เราพยายามถ่ายทอดให้คุณดูมากกว่าว่ากว่าเราจะมาเป็นเรากว่าเราจะมาเป็นไทยทุกวันนี้บรรพบุรุษเราทําสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากมาแล้วคือการตัดสินใจที่จะทําอะไรบางอย่างเพื่อให้เราเป็นเราถึงทุกวันนี้ซึ่งจงว่ามันใหญ่มันใหญ่กว่าการใช้มา้าใช้ช้างใช้คนใช้เงินใช้อะไรทั้งหมดอีกค่ะคนไทยทุกคนมีความรักชาติเท่ากันเพียงแต่บางคนอาจจะหลงลืมไปแต่ภาพจนเรื่องนี้แหละจะทาให้คนไทยกลับมารักชาติเหมือนอย่างที่เขาเคยรัก กลับมาหวงแหนแผ่นดินเหมือนอย่างที่เขาเคยหวงแหนถ้าคนดูดูภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาแล้วเนี่ยจะได้ข้อคิดก็คือเขาจะต้องมีความรักและความสามัคคีกันต่างเชื้อชาติต่างเผ่าพันธุ์จะต้องอยู่กันได้ถึงแม้จะไม่ใช่แผ่นดินเกิดของคุณแต่ผมเชื่อว่าเราได้ใช้แผ่นดินนี้ทำมาหากินเราได้ใช้แผ่นดินนี้อยู่อาศัยแล้วผมเชื่อว่าหลายคนก็เลือกที่จะใช้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินตายเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้อง มีความจงรักภักดีต่อแผ่นดินและก็ตอบแทนคุณแผ่นดินนี่คือภาพยนต์แห่งอิสรภาพที่ทุกคนกำลังรอคอย